นี่คือความรู้สึกเวลามีแฟนที่คอยหึงหวง
What the
อยากทำมั่ง
Oh fuck!
ฉันจะทำการบ้านให้เสร็จในวันนี้พรุ่งนี้ค่อยทำ
จะทำให้เสร็จในวันนี้ นี่มันกระทำ
และนี่ก็คือข้อดีของคนดำและฟิล์มกันแดด
ถนนโล่งแบบนี้ไม่มีคนแงะรถแม่งเลย
ไม่มีใครอยู่บนรถแม่งเลย
เวลาโดนเพื่อนแกล้ง
Ah, basta, basta.
Just watch the three hundred, man.
และนี่ก็คือเหตุผลที่ผู้หญิงสามารถสนิทกันได้ง่าย คุย
กูเกลียดแม่ง
เธอก็เกลียดเหมือนกันเหรอ งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เกลียดอินนี่ว่ะ ฉันก็เกลียดนี่เหมือนกัน
Strumming my pain with
และนี่คือเวลาที่คุณจะบอกรักแฟนท่ามกลางผองเพื่อนที่รักคือว่าฉันรักเธอนะ และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อไม่มีคนอยู่บ้าน
ว่าไม่มีใครอยู่
ชาลาลาโย่
เวลาอยู่ในรถคนเดียว
ผมว่าทุกวันนี้นะครับโลกเรามันร้อนจริงๆครับทุกคนต้องหันมาใส่ใจเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
What do you want?
Y'all take some fries?
What do you want?
Some fries?
What do you want?
Some fries, mother.
What do you want?
Some French fries.
What do you want?
French fries.
What do you want?
French fries, motherfucker.
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาเพื่อนกินไม่หมดอิ่มแล้วช่วยกินหน่อย เป็นเหี้ยอะไร
กูเอ็มแล้วกินป่ะ เป็นเหี้ยอะไร
และนี่ก็คือเวลาที่ผู้หญิงสวยๆเดินเข้ามาในลิฟต์เฮ้ยเชิญครับคุณผู้หญิง ไปชั้นไหนครับ
ชั้นห้าค่ะ ครับครับ ไปชั้นไหนล่ะครับ
ชั้นหกค่ะ
Come on, man. All right.
But first, let me take a selfie.
Come on. All right.
But first, let me take a selfie.
เริ่มสอบ
But first, let me take a selfie.
Let's beat that ass. But first,
Let me take a selfie.
แรดว่ะเอาแม่งเลย
But first, let me take a selfie.